สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เป็นไงล่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทุกวันนี้นะครับ สื่อต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องอมรินทร์ทีวีช่องไทยรัฐทีวีแม้แต่ช่อง Workpoint 23 นะครับ ต่างก็ให้ความสนใจ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากเลยนะครับ นำเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง เยอะจริงๆเลยนะครับไม่ว่าเพจดังๆต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพจอีจันเพจอีกี้ก็นำเสนอข่าวของน้องอุ๋งอิ๋ง กันเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปแพลตฟอร์มไหนเนาะ YouTube TikTok Facebook ก็มีแต่ข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเต็มไปหมดเลยนะครับ การสัมภาษณ์ การพูดการจาการ ให้คำสัมภาษณ์กับสื่อต่างๆนั่นแหละ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับพูดจาฉาฉาน ใส่ซื่อ ทำให้สื่อนี่ ยุคนี้สื่อต้องยกให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นหมอลำโซเชียลที่มีความมีกระแสแรง ชนิดที่ว่าสื่อนี่ต้องยอมยกนิ้วให้เลยนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นที่หนึ่งนะครับ เป็นไงล่ะหลังจากที่ ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาเป็นปีนะครับ ก่อนหน้านั้นน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นเด็กสาวบ้านๆผู้ที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นนางเอก หรือว่านักร้องบนเวทีหมอลำใหญ่ๆ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับก็เดินตามความฝันของตนเอง เพื่อหวังจะมีงานทำหวัง ที่จะได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวช่วยพ่อช่วยแม่นะครับ แล้วปัจจุบันนี้มันก็เลยเถิดแล้วครับความดังทะลุจอทะลุโซเชียลไปแล้วนะครับทุกแพลตฟอร์ม น้องอุ๋งอิ๋งเต็มไปหมด หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยมาเป็นปีๆนะครับ ได้รับความรักความเมตตาจากบรรดาพ่อๆแม่ๆ FC อย่างล้นหลามนะครับเก็บหอมรอมริบ จากมาลัยน้ำใจที่พ่อๆแม่ๆให้มา ก็มาสร้างบ้านเป็นของตนเองนะครับ อาณาจักรน้อยๆของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยสำหรับเด็กสาวอายุ 17-18 ปีนะครับ จากน้ำพักน้ำแรง แรงกายแรงงานของตนเองที่สรรหาที่ทำมา ตรากตรำมาจนได้ อาณาจักรน้อยๆนะครับด้วยความภาคภูมิใจ ที่ตัวเองไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะเป็นไปได้ว่าตัวเองนี้สามารถทำขึ้นมาได้ นะครับ ด้วยความรักความเมตตาของบรรดา FC ต่างๆที่หลั่งไหลให้กับน้องนะ มันเป็นอะไรที่ ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในวงการหมอลำบ้านเรานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเอง น้องมีบุคลิกภาพมีตัวตนของตนเองก็คือเป็นตัวของตัวเองนะครับ แบบบ้านๆใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายใสซื่อ ไม่มีมารยาสาไถไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆกับใครทั้งสิ้นนะครับ ไม่อิจฉาริษยาใคร ไม่ดูถูกเหยียดหยามใครทั้งสิ้นนะครับไม่เคยคิดว่าตัวเองนี่โดดเด่นหรือว่าเหนือใครๆ หรือว่าโด่งดัง กว่าใครๆนะครับน้องยังคงใช้ชีวิต ยังคงถ่อมเนื้อถ่อมตนนะครับ กิริยามารยาทต่างๆเนี่ยมันเข้าตาของบรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วประเทศไทยนะครับ การที่น้องวางตัวการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน พูดจานะครับฉะฉานมันเป็นอะไรที่สื่อออกมาอย่างบริสุทธิ์ใจนะครับความใสซื่อ พ่อโจก็เคยพูดไว้นะครับตอนที่มาถ่ายทำ คลิปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครั้งแรกนะครับ มาดูห้องนอนของน้องอุ๋งอิ๋งที่ติดข้างคอกวัว นะครับแล้วก็ได้สัมภาษณ์พ่อเอกแม่หน่อย แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วพ่อโจนี่ก็พูด ออกมาคำหนึ่งว่า อีกไม่นานที่นี่ จะมีบ้านหลังใหญ่ จะมีรถใหม่เข้ามาจอด นะครับ จากคำพูดของพ่อโจนี่ ไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับมันเป็นจริงดังคำพ่อโจพูดจริงๆเลย ช่วงก่อนหน้านั้นที่พ่อโจพูดนั้นตอนนั้นยังไม่มีใครรู้เลยว่าน้องอุ๋งอิ๋ง จะดังหรือไม่ดังนะครับเพราะว่าไม่รู้อนาคต แต่มันเห็นแววแล้วล่ะ เห็นแววดังของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คำของพ่อโจนี่ไม่ผิดเพี้ยนเลยปัจจุบันนี้อาณาจักรน้อยๆของน้องอุ๋งอิ๋งนี่งดงามมากๆเลยนะครับ พ่อเอกก็ได้ไปส่องดูภายในบ้านนะครับที่ได้รับการตกแต่งซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะครับว่าภายในบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งนั้นจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตอนแรกน้องอุ๋งอิ๋งตั้ง งบประมาณไว้ว่า2 ล้านบาทนะครับ ไปไปมามาเกิน3 ล้าน ตอนนี้ชักจะเอาไม่อยู่แล้วครับ6 ล้าน7 ล้านขึ้นไปแล้วครับ ตกแต่ง ภายในแล้วก็สร้างบ้านเพิ่มอีก2 หลังเห็นไหม สรุปแล้วรวมๆแล้ว น่าจะเกิน10 ล้านแล้วครับผมว่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งยุคนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังปังกำลังเฮง งานเข้าตึมๆนะครับสปอนเซอร์นี่เยอะแยะ หลั่งไหลกันมา ว่าจ้างให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ซึ่งพ่อโจนี่ก็สรรหางานให้ลูกสาววางอนาคตให้ลูกสาวหมดแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้จะไปเป็นศิลปินเดี่ยวยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องยังไม่เก่งพอ การพูดการจาการเอาตัวรอดยังไม่เก่งพอนะครับ บอโจก็ตั้ง อนาคตไว้ว่า3 ปีข้างหน้านะครับ จะให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินเดี่ยวก็ช่วงนี้ก็ช่วงที่ฟูมฟักนะครับเสริมพลัง เสริมทักษะต่างๆให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีพ่อโจ เป็นสมองคิดการแทนลูกส่งพ่อลูกพากันรวยพากันปังนะครับ เราไปส่องดู ไปดูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งว่าสวยงามขนาดไหนนะครับไปฟังน้องอุ๋งอิ๋งให้สัมภาษณ์สื่อ ว่าน้องพูดจาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนเลยนะครับ ใครเห็น ใครก็ต้องรักเด็กคนนี้นะครับ ไปฟังกันเลยครับ
เรื่องบ้านว่าจะ
อืม
กะยังบ่ทันเต็มร้อยจ้ะ
อืมอืมเหลืออีกเยอะไหม
โอ้อีกเยอะข้างในอีกเยอะ
อืมอันนี้คือที่ล่าช้าเพราะว่าเราอยากไปเลือกเองหรืออะไรยังไงไหมหรือ
คือบอกช่างเฮ็ดอันช่าง ที่เพิ่น
อ่าช่าง
ช่าง
ผู้รับเหมาเหรอ
ผู้รับเหมาค่ะ
อืม
ผู้รับเหมาค่ะบอกว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้จ้ะบ่ต้องรีบบ่ต้องเร่งบ่ต้องอิหยังเพราะว่า
อืม อืม
บางเทื่อหนูก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะจ้ะแบบมางานจั่งซี้นะจ้ะก็ให้เพิ่น
อืม อืม
ค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้บ่ต้องเร่งเพิ่นนะจ้ะ
อืมอย่างคุณพ่อคุณแม่ดู
ใช่
หน้างานตลอดไหม
แม่นจ้ะพ่อกับแม่เบิ่งตลอดจ้ะ
อืม เออเราอยากจะให้เสร็จเมื่อไหร่
โอ้ในใจหนูเหรอหนูก็ เพิ่นเฮ็ดแล้วตอนใดก็
อืม
ตอนนั้นล่ะจ้ะเพราะว่าหนูก็บ่อยากเร่งเพิ่นนำนะจ้ะให้เพิ่นค่อยๆเฮ็ดไปเอา
อืม อืมช่วงนี้ช่วงฤดูฝนด้วยนะมันทำงาน่ยากหรือเปล่า
แม นค่ะเฮ็ดงานเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงานยากนำล่ะจ้ะเพราะว่า
อืม
ฝนมันตกซุมื้อเนาะจ้ะ
อืมอยากจะอยู่ยัง
แต่ก็ อยากอยู่แล้วจ้ะ
อืมก็เดี๋ยวก็คงอัปเดตเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
ตอนนี้งบมันบานปลายไหมอุ๋งอิงอันเนี้ย
โอ้เยอะเยอะ
เออจากที่เราตั้งไว้เท่าไหร่
ปกติหนูตั้งไว้แค่3 ล้าน2 ล้าน3 ล้านแต่ว่าคือมันก็หลายกว่า2-3
อืม อืม
ล้านแล้วจ้ะ
ตอนแรกตั้งเป็นสองสองแล้วมาสาม
<laughs> หนูก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
<laughs> ใส่ความอยากได้ของตัวเองเข้าไปหรือว่ายังไงครับ
<laughs> คือ